คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สินค้าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นสินค้าชนิดที่ จำเป็นหรือต้องการ หรือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยกันแน่ ผมอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าสินค้าประกันชีวิตคือสินค้าชนิดที่จำเป็น ต้องจ่ายก่อนอย่างอื่นทุกชนิด หากวันนี้คุณคือหัวหน้าครอบครัว หากวันนี้คุณยังออกไปทำงาน เป็นว่าคุณยังต้องการเงิน เงินที่คุณได้มานำไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของปัจจัยทั้ง 4 ของตนและคนในครอบครัว รวมไปถึงสิ่งที่ต้องการอื่นๆของคนในครอบครัวและตนเองด้วย องค์ประกอบการเกิดเงินของคุณคือสุขภาพที่ดี ความสามารถที่มีเวลาที่เหลือ คนออกไปทำงานบริษัทเดียวกัน บางคนมีเงินเดือน 9,000 บาท บางคน 15,000 บาท บางคน 30,000 บาทต่อเดือนนะ บางคน 50,000 บาทต่อเดือน บางคนเดือนละ 100,000 บาทก็มีบริษัทเดียวกัน นะครับ เงินเดือนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความสามารถ แต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือ องค์ประกอบการเกิดเงินของคนเหมือนกันสุขภาพที่ดี ความสามารถที่มีเวลาที่มันเหลือ เจ้านายจ่ายเงินเดือนให้กับคุณ เพราะว่าคุณมี3องค์ประกอบนั้นครบ หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งหายไป แน่นอนเลยเงินจะไม่เข้าโดยเฉพาะความสามารถ หากความสามารถหยุดลงไม่ว่าจะเกิดจากสุขภาพไม่ดี เช่น อุบัติเหตุ เจ็บป่วย ป่วยโรคร้าย ทุพพลภาพ มีผลกับความสามารถ หรือเวลาหมดนั่นก็คือกลับบ้านเก่าเพราะรากมะม่วง มีผลต่อความสามารถ แน่นอนเลยเมื่อความสามารถมันหยุด เงินไม่เข้า ตนเองและคนในครอบครัวเดือดร้อน หน้าที่ของพวกผมตัวแทนประกันชีวิตก็คือ ออกไปพบคุณ ไปชวนคุณสำรองเงินในขณะที่คุณยังมีความสามารถอย่างน้อยๆ60 เดือน เงินเดือนเดือนละ 50,000 ควรสำรองไว้ 3 ล้าน โดยใช้เงินเดือนปีละ 1 เดือน นะครับ มาสำรองกับกรมธรรม์ประกันชีวิต หากเกิดอุบัติเหตุหากเจ็บป่วยมีเงินรักษามีรายได้เหมือนเดิม หากตกเป็นบุคคลทุพพลภาพหรือจากไปมีเงินก้อน 3 ล้านบาทให้กับครอบครัวอย่างแน่นอน แต่หากไม่เกิดอะไรขึ้น เงินที่คุณเก็บไว้เมื่อกี้ นะครับ เงินที่คุณสำรองเมื่อกี้ ส่วนที่เป็นตัวสะสม มันก็คือเงินของคุณตอนเกษียณ นี่คือความจำเป็นของประกันชีวิต ไม่ใช่เป็นการซื้อสินค้า ไม่ใช่การหากำไร วัตถุประสงค์ของประกันชีวิตคือการันตีเป้าหมายสำรองเงินก่อนที่ความสามารถจะหยุดลง ไม่ใช่หากำไรโดยเด็ดขาด เรื่องประกันวางใจผม ครูข้างถนนรู้จริงรู้แจ้ง ให้คำแนะนำคุณได้ ขอบคุณครับ